สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ผมอยู่ที่ชุมทางบางซื่อนะฮะ วัน พุธที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มองไปทางโน้นเราจะเห็นรถไฟฟ้าสายสีแดง จอดอยู่ด้านบนเหนือสะพานดำ แต่วันนี้เราไม่ได้มาถ่ายรถไฟสายสีแดงนะฮะ มี FC ท่านหนึ่งนะครับ แฟนเป็นผู้พิการทางสายตา ก็ไหว้วานมานะเพราะจะโดยสารไปกับขบวนรถหนึ่งเจ็ดหนึ่ง ให้ช่วยมาดูแลหน่อย ผมเองก็อยู่ใกล้ๆบางซื่อนะฮะ ก็เลยแวบมาดูให้ ตอนนี้ก็เดินกำลังเดินหาแฟน ของพี่เขานะ เขาพี่เขาชื่อพี่กบนะครับ บอกว่าช่วย ดูแลแฟนและลูกผมที่ จะโดยสารไปกับขบวนหนึ่งเจ็ดหนึ่ง ก็เลยลองมาเดินดูให้จะเจอไหม แล้วก็จะขึ้นรถที่บางซื่อ ก็คงจะเจอแหละเพราะอยู่บางซื่อ แต่ว่าเป็นคนไหนนั้นผมยังไม่รู้ คิดว่าน่าจะเจอแล้ว พี่พี่ติ๊กใช่ไหม
ค่ะ
พี่ติ๊กใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ แฟนพี่บอกฝากผมมาช่วยดูแลหน่อย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่กบ ผมที่ทำ YouTube ช่อง Take Photo อ่ะ
ค่ะ
อ่า อันนี้ลูกสาวเนาะ
ลูกสาวค่ะ
สองคนเลยสวัสดีค่ะสวัสดีหนูหนูสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะโอ้น่ารักทั้งคู่เลย เดินทางไป ไปไหนนะฮะ
ไป ลงหลังสวนค่ะ
อ๋อลงหลังสวน
ค่ะ
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
ค่ะ
รถกำลังออกมานะ แต่ว่า ยังไม่ถึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ถึงเลยล่ะ
ค่ะ
ระหว่างนี้ก็มีรถเปล่าครับวิ่งอย่างเร็ว สี่ห้าสี่ศูนย์ ขบวนเปล่า ตอนนี้เราก็อยู่ที่ชานชาลาบางซื่อนะฮะ ติดกับ ห้องใกล้ๆห้องโดยห้องประชาสัมพันธ์นะครับ แต่ว่าไม่ใช่อยู่ด้านหลังห้องโดยห้องจำหน่ายตั๋วโดยสาร เราก็เจอแฟนของพี่เขาแล้วนะครับ ด้วยความเป็นห่วงเขาก็ฝากมาช่วยดูแล เพราะว่าเขาไม่เคยเดินทางประมาณนี้ ก็เลยแวะมานั่งดู อาจจะอยู่ส่งจนขึ้นรถแล้วครับ นี่ก็เจอตัวแล้วล่ะ อยู่กับเด็กๆ มีลูกติดไปด้วย อันนี้ผมอยู่ที่บางซื่อ ผู้โดยสารวันนี้ก็เยอะอยู่นะฮะ ที่ซูมออกไปนั่นนะ รอเดินทางกันทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่าการเดินทางด้วยรถไฟนั้นยังเป็นที่นิยมอยู่ หลายคนก็นั่งรถไฟสบายกว่าเยอะ ขบวนหนึ่งเจ็ดหนึ่งกำลังจะเข้ามานะฮะ แล้วก็เดี๋ยวพาเข้ามายืนเขารถจะเข้าชานชาลาหนึ่ง รอตรงนี้นะ รอตรงนี้ หนึ่งเจ็ดหนึ่งยังไม่เข้านะครับ อันนั้นขบวนสามแปดนะฮะ
ผู้โดยสารโปรดระมัดระวังอันตรายในชานชาลาที่หนึ่งด้วยนะครับ
ชานชาลาสองนั้นขบวนสามแปด
มีชิดที่ขอบชานชาลาที่หนึ่งนะครับโปรดระมัดระวังอันตรายด้วยนะครับ
เออคนประกาศก็ประกาศพาให้เข้าใจผิดไปเรื่อยเลย ชานชาลาหนึ่งนั้นรอรถขบวนหนึ่งเจ็ดหนึ่งเข้ามา กรุงเทพสุไหงโกลก วันนี้ก็มาส่ง แฟนของ FC นะครับ FC บอกช่วยมาดูแลหน่อย ก็ มาได้นะครับไม่ไม่เป็นการรบกวนเลยเต็มใจมากๆชานชาลาหนึ่งขบวนหนึ่งเจ็ดหนึ่งได้รถจาก คิว เอส วาย ทำขบวนครับ สิบสองนาฬิกาห้าสิบหกนาที ผู้โดยสารก็ วิ่งวิ่งเดินเดินนะเพื่อมารอขึ้นรถฝั่งนี้ เสียงนกหวีดก็รัวๆครับ รถกำลังเข้ามานะโน่นนะ เห็นสูงๆนั่นแหละครับ
โปรดระมัดระวังอันตรายในชานชาลาที่หนึ่งนะครับ มีชิดที่ขอบชานชาลาที่หนึ่งนะครับโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยครับ
คิว เอส วาย ห้าสองหนึ่งสามทำขบวนครับ เดี๋ยวพี่ก็ขึ้นคันที่ห้านะครับ เดี๋ยวเราตามส่งกัน เดี๋ยวรอรถจอดนิ่งสนิทก่อนนะ
ผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้ทางสถานีชุมทางบางซื่อจะนำขบวนด่วนพิเศษ
โอ้เรายืนตรงคันที่แปดนะไป่ะ
สถานีสุไหงโกลก
ป้าไปขึ้นคันที่ห้ากัน
กรุงเทพ
ไปอ่าน้องๆค่อยๆจูงกัน
ชุมทางบางซื่อแล้วเรียนเชิญผู้โดยสารนะครับมีทางซื้อที่นั่งก่อนนะครับ ที่สถานีเป็นชานชาลาที่หนึ่งที่สถานีเป็นชานชาลาที่ขบวนรถที่เข้าสู่ช่วงชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่ง รับส่งผู้โดยสารจากทางกรุงเทพ
คันที่เจ็ดนะฮะ เราจะต้องขึ้นคันที่ห้า
ขบวนที่เดินทางขบวนที่
แล้วเดินไปส่งกัน
ที่พร้อม
อันนี้ลูกๆเขาก็จูงกันไปนะครับ
ขึ้นขบวนรถให้ยกเครื่องถูกต้องเลยนะครับสัมภาระของท่านนะครับอย่าลงมือไม่ที่เกิดการสูญหายได้ ผู้โดยสารท่านใดที่ต้องการจะเปิดไฟฟ้าให้สอบถามเจ้าหน้าที่และรปภที่งาน
เอาคันที่ห้าแล้วขึ้น โอเคอ่า อ่า bye bye ลูก bye bye จ้ะ bye bye จ้ะขึ้นไปดีๆเอาโอเค อึ๊บโอเค รถจอดแล้วส่งพี่เขาขึ้นรถแล้วนะครับ ที่ขบวนหนึ่งเจ็ดหนึ่ง ลูกๆก็จูงกันขึ้นพากันไปนั่งแล้ว เดี๋ยวว่าส่งขึ้นเสร็จภารกิจแล้วครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับเสร็จสิ้นภารกิจ จบการรายงานนะ นะก็เต็มใจนะครับไม่ได้ ลำบากอะไรนะฮะขอบคุณพี่ ที่ไว้ใจให้ผมมา เดิน ดูแลนะครับ
ชาลาที่หนึ่ง ขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
ตอนนี้ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยก็สวัสดีครับ คลิปเนี่ยถ่ายไม่เยอะเล่าไม่เยอะนะฮะเพราะว่าเราก็ไม่อยากจะถ่ายก็เยอะก็แค่เป็นเล่าเรื่องราวธรรมดาก็พอ รายละเอียดก็ไม่ได้แบบไม่ได้เอาอะไรมาก
ขึ้นขบวนรถให้
อาจจะขาดไปเยอะนะฮะรายละเอียดเรื่องราว
ครับอย่าลง
ก็ไม่ได้เล่าเยอะ
การสูญหายได้
ก็นั่งคุยกับพี่เขาแล้วก็ไม่ได้บันทึกไว้นะครับ
เจ้าหน้าที่
คุยกันปกติเอาละวันนี้ก็พอแค่นี้แหละ สวัสดีครับ หนึ่งเจ็ดหนึ่งออกไปแล้ว